ก็สวัสดี ช่วงสายๆวันที่ แปด เดือน เจ็ด ปี สองห้า นะครับ วันนี้มาสรุปกันอีกรอบหนึ่งยังมีคนที่พะว้าพะวงเรื่อง Joy-Con สอง นะครับ ว่าทำไมมันกดไม่ติดนะ กดไม่ค่อยติด ไม่ใช่กดไม่ติดต้องบอกกดไม่ค่อยติด อันนี้เรามาทำความเข้าใจกันหน่อยนะ หลายคนยังไม่เข้าใจกลไกของ Joy-Con นะว่าทำไม มันเป็นยังไงนะวันนี้ผมไม่ได้มาแกะให้ดูหรืออะไรนะ แต่จะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าตัว Joy-Con อ่ะตัว trigger นะครับ หรือแม้แต่ปุ่มตัวเนี้ยของเขาอ่ะเนี่ยปุ่มตัวเนี้ยจะชัดเลยเห็นปะจะมีเสียงกิ๊ก มันจะเหมือนเมาส์เหมือนเมาส์ไหม แต่นี่จะเสียงเบานะครับ น่าจะเป็น micro switch ตัว ตัวเล็กๆนะครับ เนี่ยตัวเล็กๆนะ ก็ ไอตัว Joy-Con สองเนี่ย บางคนยังเข้าใจว่าแม่งเหมือนกับจอย Xbox ไม่เหมือนนะ ใครเล่น Xbox จะรู้นะครับว่าไอ้พวกเนี้ยมันเหนือกว่าพวก Joy-Con ตรงที่ว่ามันมีค่าน้ำหนักนะครับ เรากดเบามันก็เล่นค่าเบา กดแรงก็เล่นค่าแรง เหมือนตอนที่เราจะง้างธนูอ่ะ แล้วเราแบบตัดเต็มที่อ่ะ กดเต็มที่คือมันง้างแบบสุด หรือว่าเราเล่นเกมขับรถอย่างเงี้ย อ่ะ เราเล่นเกมขับรถเราค่อยๆ กดเบาๆ คือมันจะค่อยๆ อ่ะ เคลื่อนตัว พอกดนี่เหมือนเราเหยียบคันเร่งอ่ะ พูดง่ายๆอ่ะเห็นเห็นภาพสุดๆก็คือคันเร่งรถอ่ะนะ อันนี้คือกลไกของ Xbox แล้วต่อให้เขามีกลไกเนี่ยเขายังมีเรื่อง Dead Zone เข้ามาเลย สามารถปรับ Dead Zone ได้ Dead Zone คืออะไร คือ gap ระหว่าง gap ระหว่างตอนที่กดนะ เพราะบางคนเอามือวางนะครับ ถ้าไม่มี Dead Zone เลยจะเกิดอะไรขึ้น แค่เอามือวางแตะปุ๊บ มีการเคลื่อนไหวของ trigger ขึ้นนิดนึง คือ มีอ่าคือมันจะติดเลยนะครับ ดังนั้น Dead Zone จึงมีเกิดขึ้นเนาะ ทีนี้ ตัดมาที่ภาพของ Joy-Con นะครับ Joy-Con เป็นลักษณะของ Micro Switch แบบ อ่า Mechanical นะครับ ก็คือ เป็นสวิตช์ประมาณนี้แหละ แต่เป็นตัวเล็กนะครับ ตัวเล็ก ก็คิดคิดว่ามีอะไรขายบนอ่า AliExpress กันทั่วไปนะ ของของ Joy-Con สอง นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับซ่อมนะ คือรอให้ Official อะไรออกมาก่อนนะครับ ก็น่าจะผ่านไปสักไตรมาสหนึ่งสองไตรมาส ตอนนี้น่าจะรับซ่อมได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ณตอนนี้แล้วกันนะครับ ยังไม่เป็นเวลาที่เหมาะสมกับการซ่อม เพราะหลายเครื่องอยู่ในประกันนะครับ ต่อให้เป็นเครื่องฮ่องกงก็ยังมีประกันของฮ่องกงถูกไหมนะเพราะฉะนั้นก็รอให้มันผ่านช่วงไตรมาสนี้หรือไตรมาสสองแล้วถ้าการส่งศูนย์มันไม่ค่อยจะโอเคก็ค่อยมาส่งซ่อมกันนะครับ ผมรับซ่อมแน่นอนนะ Joy-Con สองนะแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ เล่นไปก่อนนะเล่นไปก่อนช่วงไตรมาสแรกอัดให้เต็มที่จะได้ test ว่าอ่า จอยพวกเนี้ยเกมของ Nintendo เนี่ยมันดียังไงไม่ดียังไงนะครับ ผมก็นั่ง test เหมือนกันนะ แต่ช่วงนี้มาปวดหัวครับ Hall Effect อยู่นะครับ Hall Effect ของลูกค้าผมเอาไป สอง วันดี สี่ วันไข้นะครับ แล้วก็มารู้กันอีกทีว่าเมนบอร์ดมันเสียต้องเปลี่ยนเมนบอร์ดนะครับ ก็ ต้องเพิ่มตังค์ลูกค้าแหละแต่ลูกค้าเขาก็เอาด้วยเว้ยเอาด้วยเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดอะผมก็เลยบอกเขาว่าขอเวลาผมนั่ง test สักสองสองวันสามวันนะขอ test แบบชัดเจนเลยผมไม่อยากให้ถึงมือลูกค้าแล้วอ่ามันมีปัญหาอีกนะผมเสียความรู้สึกลูกค้าเสียความรู้สึกไม่ดีนะครับผม take care ลูกค้าเสมอนะงานผมอะไม่เคยเทนะครับอ่าเรามาต่อกันตรงนี้นะมันเป็น micro switch แบบนี้เนาะของ Joy-Con สองนะครับเนี่ยมันจะแบบมันจะมีความป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ ทีนี้ปัญหาของมันคืออะไรคือบางคนกดเบา บางคนกดเบาเนี่ยกดแค่เนี้ยแล้วเขาคิดว่าจะติดนะครับเนี่ยเห็นว่าจอมันโยกแล้วนะจอมันโยกแล้วคิดว่าจะติดที่มันโยกเพราะอะไร มันจะมีช่องว่าง gap เหมือน dead zone ของ ของ Xbox อะ Xbox จะมี dead zone ใช่ไหมสมมุติว่าคุณกด คุณเผลอไปโดนอย่างเงี้ยไม่ติดคุณต้องกดประมาณเนี้ยมันถึงจะติดนะครับ ของ Nintendo คล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่ Dead Zone มันเป็น Physical นะครับเป็น Physical จากทาง Body ของเขาที่เขาจะเหลือ Area Gap เอาไว้นะครับเหลือ Area Gap เอาไว้ประมาณนี้นะถ้าลองโยกดูคุณไปโยกของตัวเองก็ได้มันเป็นอย่างนี้ทุกตัวนะมันเป็นโรงงานเขาประกอบมานะเขาจะเขาจะไม่ได้ประกอบฟิตติดสนิทแน่นนะเขาจะทำแบบประมาณนึงเหลือไว้ประมาณนึงเพื่อที่จะอ่าไม่ให้ ไม่ให้มันฟิตเกินไปถ้ามันฟิตเกินไปเกิดอะไรขึ้น แค่คุณไปโดนไปไปไปโดนปุ่ม ปุ๊บ ปุ๊บมันกดเลยอย่างเงี้ยมันแบบว่าอารมณ์แบบไปโดนปุ๊บ มันเข้าเลยเข้าเลยอย่างเงี้ยระยะมันสั้นไปมันจะเกิดอาการลั่นเดี๋ยวพอมันแน่นไปคุณก็บอกอีกเอ้ยจอยผมมันกดเองครับจอยผมมันกดเองผมยังไม่ได้ไปกดเลยจอยผมมันกดเองเอาไปว่าไปนั่นอีกนะครับทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาถูกแล้วทำมาอย่างเงี้ยถูกแล้วก็คืออ่า มันมีช่วง dead zone อยู่นะแต่เป็น dead zone แบบ physical อันนี้ผมแปลภาษาชาวบ้านแล้วนะเอาเรียกว่าช่วง gap ช่วง gap ระหว่างจอยแล้วกันระหว่างปุ่มนะครับระหว่างกลไกเนี่ยสมมุติว่าเล็บผมมาเป็นกลไกอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ อ่ะเล็บผมเป็นกลไกอันนี้เป็นของ Xbox นะ เป็นเป็น อาร์ บี Xbox นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าใจเนาะมันจะคล้ายๆกับ Nintendo นะกลไกเนี่ยผมก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันนะครับสมมุติว่าเล็บผมไม่ไม่ต้องเล็บดีกว่าเอาเอาเป็นไอ้นี่นะครับเป็นเป็นไขควงเนาะสมมติว่าไขควงปลายไขควงเนี่ยเป็นอ่า เป็น trigger แล้วกันนะครับปกติแล้วอ่ะเขาก็จะทำแบบหลวมๆนิดนึงก็คือมันจะยกมาประมาณนี้เนาะยกมาประมาณนี้แล้วถ้ากดนะครับมันก็จะลงไปดังป๊อก ป๊อกป๊อกแต่เขาก็ต้องโยกประมาณนี้แต่คุณกดแบบเนี้ยแล้วก็มาแตะแตะแค่แตะหัวมันอ่ะมันจะไปติดตรงไหนก่อนแตะหัวมันไม่ติดนะครับ มันต้องแตะแล้วก็กดเข้าไปกดเข้าไปกดเข้าไปนะครับทีนี้มันจะกดแรงกดเบาผมไม่ได้บอกว่ามันต้องกดแรงมากนะถ้ากดแรงมากแล้วมันยังไม่ติดผมก็เคยสันนิษฐานไปแล้วว่ามันอาจจะเกิดได้อีกกรณีหนึ่งซึ่งไม่ใช่กรณีทั่วไปแต่กรณีทั่วไปที่เขาไปบอกกันว่ากด ZL ZR ไม่ติดอ่ะแล้วไปส่งประกันแล้วเขาก็ไม่ไม่เคลมให้อ่ะเพราะอะไรเพราะว่าคุณใช้งานผิดวิธีเว้ย คุณใช้งานผิดวิธีคุณเอามาคุณเล่นคุณมาแบบกลัวมันเจ็บทำไมอ่ะ มันมันเป็นจอยเกมให้คุณเล่นน่ะมันไม่ได้มันไม่ได้อ่าเป็นของตั้งโชว์อ่ะมันของเล่นน่ะคุณของเล่นคุณเล่นมัน เล่นมันเป็นเต็มที่ผมพูดทุกคลิปเลยเล่นมันไปเลยนะครับกดมันไปกดมันไปนะ มันออกแบบมาให้เล่นไม่ได้ออกแบบมาให้มาตั้งโชว์นะครับมันไม่ได้มาให้มาต้องถนอมอะไรมากหรอกต่อให้มันพังเขาก็มีอะไรเปลี่ยนตัวเนี้ยใช่ไหม Joy-Con อ่ะจะมีของ Nintendo ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า Joy-Con อ่ะเขาจะทำมาขายใหม่อ่าชุดละ หนึ่งพัน สองพัน ว่ากันไป อ่าเดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตปิดหูฟังใน Discord หน่อยอ๋อขอโทษด้วยครับอ่ะเนี่ยมัน เขาทำมาให้เล่นนะครับกดไปเถอะกดไปเถอะนะ ทีเนี้ยไอตัวปัญหาที่คนเจอส่วนใหญ่อะมัน <laughs> บางคนกดเบานะครับแล้วก็ตัวดีไซน์ของ Joy-Con สองต้องบอกว่าเขาทำ dead zone หรือว่า gap ช่องว่างอะมาเยอะพอสมควรเนี่ยถึงโยกอย่างเงี้ยพอเห็นไหมเห็นภาพไหมครับช่องว่างระหว่างปุ่มอะนะครับเพราะฉะนั้นจะมามาคิดว่ามันจะเหมือนกับไอ้ Hall Effect ที่แบบเฮ้ยมันมีค่าน้ำหนักอะไม่ได้นะไม่ได้คิดแค่นี้ก็ผิดแล้วคิดให้มันดูเป็นปุ่มอย่างนี้แล้วกันนะมันเป็นปุ่มปุ่มแบบนี้มีหลายประเภทนะไอ้ Joy-Con ก็เป็นแบบหนึ่งของเมาส์ กิ๊ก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 ก็เป็นแบบหนึ่งอ๋อขอโทษ อ่ะเมาส์กิ๊ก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 เป็นแบบหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นป่ะอันนี้ก็คือ micro switch ประเภทหนึ่งแค่ว่าเสียงมันดังนะครับแต่ว่าผมชอบแบบนี้นะเสียงมัน smooth ทีนี้มาดูพวกจอยโปรกัน จอยโปรอ่ะอันนี้ขออนุญาตเอาจอยที่มันใช้กับ Nintendo ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะจอยโปรอ่ะอย่างตัวเนี้ยนะครับเขาก็มีทั้งสองระบบก็คือ มีทั้งเป็น Hall Effect นะครับนะถ้า Hall Effect ก็คือเขาจะมีบอร์ดที่เป็น Hall Effect รองรับอยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะแล้วก็เป็นตัว Micro Switch คือพอสับมาปุ๊บมันจะตัดการทำงานจาก Micro Switch นะครับก็เนี่ยมันจะมีระยะยังคงมีระยะ Dead Zone เลยเห็นปะแล้วนับภาษาอะไรกับ Nintendo จะไม่มีได้ไงเนี่ยอันนี้ Dead Zone ใช่ไหมถ้าผมกดลงฟังเสียงนะฟังเสียงอ่ะเดี๋ยวไม่รู้จะได้ยินเสียงผมเงียบก่อน ได้ยินไหม อันนี้เป็น clicky มันเป็นสวิตช์เดียวกับเมาส์เว้ยสวิตช์เดียวกับเมาส์มันเลยกดแล้วรู้สึกว่ามั่นใจแต่ของ Nintendo อ่ะไม่ใช่มันไม่ใช่เมาส์มันไม่ใช่สวิตช์แบบ clicky มันเป็นสวิตช์แบบ micro mechanical ธรรมดา mechanical บ้านๆอ่ะเสียงยังน้อยกว่าของ Xbox เลยนะครับมันเป็น mech mechanical แบบบ้านๆอ่ะที่มันตัวเล็กๆอ่ะนะเสียงมันเลยไม่ค่อยมีนะเขาอาจจะเป็นการออกแบบดีไซน์ของโรงงานที่เขาตั้งใจจะให้มันเป็นอย่างนั้นนะนะก็ต้องต้องตามนั้นนะนะโรงงานเขาว่ามาดีแล้วก็ต้องว่ามาดีนะทีนี้ อย่างนั้นแหละอย่างที่ผมบอกอะเอาไปเล่นก่อนเอาไปเล่นให้มันเต็มเต็มเม็ดเต็มเหนียวนะครับส่วนของจีนนะครับที่เป็นช่างจีนที่ผม react ไปเมื่อวานเนาะการที่เอา สติ๊กเกอร์มาแปะอย่างนั้นนะครับ คือการลด dead zone มันไม่มีอะไรมากนะครับ ลด dead zone ก็คือแทนที่ว่าช่องว่าง gap มันจะขนาดเนี้ยก็ลดช่องว่าง gap มานิดนึง ถ้าเป็นคนมือเบานะจะได้กดติดง่ายขึ้น อะไรแบบนี้นะ มันเป็นแค่ physical นะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่วิธีการซ่อมอะไร มันเป็นวิธีการ mod วิธีนั้นอะคือมันเป็นวิธีการ modify จากของโรงงานที่เขาตั้งใจให้มันหรือมี gap ประมาณนี้ให้มัน gap น้อยลงแล้วก็กด อ่ะอันนี้เข้าใจตรงกันนะ คลิปนี้ผมอาจจะอธิบายยืดยาวหน่อยผมไม่เคยเตรียมสคริปต์เลยนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับ Joy-Con สองนะ แล้วก็ไม่ต้องมาหาว่าผมแบบไป ไปอะไรอ่ะ ไปเหน็บแนมไปแดกดันไปดูถูกดูหมิ่นคนที่เจอปัญหานะ ผมหาปัญหาผมหาวิธีแก้ปัญหามาให้ ผมหาวิธีคำอธิบายมาให้นะครับ ผมไม่ได้มานั่งเฉยๆแล้วก็มาแดกดัน ผมจะทำอย่างนั้นไปทำไมอ่ะนะตลกแล้วนะครับ ที่ผมทำคลิปแบบอ่ามานั่ง react ว่าเอ้ย มีคนบอก Joy-Con สอง Joy-Con Joy-Con กด ZL ZR ไม่ติดแล้วก็มาทำท่าแบบเนี้ยแล้วก็ทำตาเหลือกแล้วก็บอกว่าไหนวะไหนวะ ก็มันเป็นความรู้สึกของผมจริง ๆนะครับ ความรู้สึกของคนที่เล่นปกติ แล้วต้องมานั่งระแวงว่าเอ้ย Joy-Con ฉันจะกดติดไม่ติด อันนี้ผมก็เลยแบบสงสัยผมเป็นช่างอยู่แล้วก็ต้องมาหาคำตอบให้พวกคุณนะ อันนี้ก็หาคำตอบให้แล้วนะว่ามันเพราะอะไรนะครับ เนี่ยกดอย่างเงี้ยไม่ติด กดไปให้มันดังกึกกึกกึกก็คือกึกคือกดเข้าสวิตช์แล้วแค่นั้นเลย ถ้าคุณกดอย่างเนี้ยมันจะไปติดยังไงเนี่ยเอาเอานิ้วแตะเออคุณจะเอานิ้วแตะมันเหรอมันไม่ติดนะ คุณต้องกดลงไปกดลงไปกดลงไปอ่ะเหมือนปุ่มตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบเดียวกัน อันเนี้ยคิดว่าบนสวิตช์ก็น่าจะมีนี่ อันนี้เห็นชัด อันนี้ก็คือเป็นเป็นแผ่นแผ่นรูนูนขึ้นมานะ เป็นแผ่นเหล็กนูนขึ้นมานะ แล้วข้างในมันก็จะมีคาร์บอนสองตัวเนาะ ก็คือขั้วบวกขั้วลบแต่ส่วนใหญ่แม่งเป็นอย่างนี้หมดอะไอ้ mechanical switch อะมันมันกลไกมันมีอยู่แค่เนี้ยบนโลกไม่มีอะไรมากนะครับ ทุกสวิตช์อะมันมีกลไกคล้ายๆกัน โลกนี้มันมีสวิตช์ไม่กี่แบบ กดติดปล่อยดับ กดอ่ากด กดติดกดดับอย่างเงี้ยอ่ะมันมีแบบเนี้ยกดแล้วค่อยๆเป็นหนึ่งเหมือน volume knob อย่างเงี้ยสวิตช์มันมีไม่กี่แบบนะครับ โลกเราอ่ะมันกลไกทุกทุกวิศวกรรมในการสร้างอ่ะมันมีมาจากพื้นฐานมาจากตรงนี้ ทุกอย่างมันมี logic ของมันมันมีคำอธิบายมีเหตุมีผลนะครับ เพราะฉะนั้นผมพยายามหาเหตุผลเนี่ยมาคุยกัน ไม่เอาความรู้สึกมาคุยกันนะ เราคุยกันด้วยเหตุผลนะครับอ่าแล้วใครมีเหตุผลที่ดีกว่าผมก็มาแชร์กันได้นะครับ ว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะพี่ แบบนั้นก็ได้นะพี่อันเนี้ยเป็นความคิดที่สร้างสรรค์ดูเจริญ แต่ถ้าไปลองบอกว่า เอ้ยเฮ้ยนายอ่ะไม่ไม่เป็นแบบเรานายไม่รู้สึกหรอก นายนายจะไปรู้สึกได้ไงนายเครื่องนายมันใช้ได้นี่นายไม่มีปัญหานี่ผมไม่ใช่อย่างนั้นผมไม่ได้มาดูถูกดูแคลนคุณนะครับพูดให้ฟังตรงเนี้ยมันมันอาจจะดูตลกนะครับแต่อันนี้ขอขออภัยนะถ้าเสียงผมมันดูแบบจริงจังซีเรียสแล้วผมเป็นคนสำเนียงพูดเป็นอย่างนี้นะครับก็นั่นแหละนะเรามาคุยกันด้วยเหตุและผลเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นชัดเนี่ยแผ่นเนี่ยเห็นป่ะมันนูนขึ้นนะครับ เวลากดมันจะจุ่มลง ก็คือมันจุ่มลงโดนขั้วมันนั่นแหละ แต่ถ้าผมแตะเฉยๆอ่ะผมแตะเฉยๆมันก็ไม่ลงเห็นป่ะเนี่ยเห็นภาพชัดนะแตะเฉยๆมันก็ไม่ลง ผมต้องกดกดเนี่ยดังแป๊กอ่ะฟังเสียง เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยผมว่าคล้ายคล้าย Nintendo อยู่ เนี่ย เสียงเสียงอาจจะไม่ดังเท่านะครับอันเนี้ยอาจจะดังกว่าแต่ของ Nintendo มันเป็นตัวเล็กจริงๆนะ Mechanical ตัวเล็กจริงๆอ่ะฟังเสียง อันนี้ของ Nintendo Joy-Con สอง ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ ชัดเจนนะครับชัดเจนแล้วเนาะว่าเพราะอะไรนะไปเล่นให้เต็มที่ก่อนนะครับไปเล่นให้มีความสุขก่อน อย่าเพิ่งมากังวลภาวะพะวงที่ผมอยากจะพูดมีแค่นี้ว่าอย่าเพิ่งไปภาวะพะวงเพราะ Joy-Con ฉันจะติดหรือเปล่าไม่ติดหรือเปล่าไปเล่นให้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ขอพื้นที่โฆษณาหน่อยผมรับปริ้น ทรี ดี print นะครับเริ่มสั่งได้เริ่มที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็มีอุปกรณ์หลายอย่างเลยตอนนี้ที่ผมทดลองปริ้นมานะมีตัวเสริมนะครับ docking ตัวนี้ดีมากผมใช้แล้วรู้สึกว่าชีวิตผมดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือตัวจับ dock เอียงเนาะอันนี้วางตั้งครับแล้วเวลานั้นวางใต้จอเนาะเวลานั้นผมจะจิบหยิบหยิบเครื่องสวิตช์ใช่ไหมผมไม่ต้องกลัวว่าเครื่องจะเป็นรอยจากการที่ผมต้องยก dock ขึ้นมาอย่างเงี้ยยก dock ขึ้นมาเนาะผมก็ดึงเครื่องมาได้เลยนะครับเวลาที่จะเก็บเนาะเวลาจะเก็บเสียบ dock นะชาร์จแบตนะครับผมก็ยัดเข้าไปนะครับยัดเข้าไปอ่ะจับมานิดนึงประคองมานิดนึงอ่ะนี่แล้วก็จับเข้าไปไม่ต้องดึงทั้ง dock ออกมาแบบนี้ดึงทั้ง dock ออกมาแล้วก็มาดึงเนี่ยโอกาสที่เครื่องจะตกเครื่องจะเสียหายก็มีแต่ตัวนี้มาใช้ได้แบบดีมากนะครับแล้วก็มีตัวนี้นะแต่คิดว่าตอนนี้อ่า production หลาย production ก็ทำมาผลิตแล้วแต่ถ้าอยากจะจ้างผมก็ได้อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นตัวนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเป็นอ่าตัว grip Joy-Con นะครับตัวนี้จะมีพลาสติกนะครับเป็นตัวจับเนาะเป็นเงี่ยงจับแบบนี้นะเข้ากับล็อกตัวนี้ได้เลยนะครับเข้ากับล็อกตัวที่มันว่างอยู่เนาะไม่หลุดไม่ไม่ไม่หลุดนะครับอ่ะใส่เข้าไปปุ๊บนี่อย่างนี้เนาะไม่หลุดนะไม่หลุดแล้วก็อ่าตัว ตัวนี้นะครับอ่าสามารถกดแล้วถอดออกได้เลยเนาะนี่มันจะดึงเงี่ยงออกมานะมันจะชนกับตัวนี้พอมันชนกับตัวนี้ปุ๊บมันก็ดันจอยออกเนาะอันนี้เข้าใจได้เนาะแล้วก็มีเว้นช่องว่างให้สำหรับอ่า ไฟนะครับสถานะของ Joy-Con เนาะอันนี้เป็นตัวหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวมีมีโชว์อีกขอพื้นที่ อ่ะผมขอพื้นที่โฆษณาหน่อยนะครับขอพื้นที่โฆษณาหน่อยอ่ะตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะตัวนี้คิดว่าหลายคนน่าจะรู้จักทรงนี้เนาะวิธีใช้นะวิธีใช้นี่เป็นแยก Joy-Con นะครับแยก Joy-Con grip เนาะเอาไปส่งให้เพื่อนเล่นนะครับก็สมมติว่าจะเล่น Smash Bros กันนะอ่ะใส่เข้าไปอันนี้พยายามทำให้ gap มันไม่แน่นมากนะครับเพื่อกันหลอกจอยเป็นรอยนะอ่ะก็เนี่ยประมาณนี้นะแล้วร้านนั้นกดเล่นได้เลยนะครับตัวนี้มันเป็น กลไกที่ง่ายมากนะครับไม่มีอะไรมากก็แค่อ่ะห้อยดองแด่งขึ้นมานะแล้วพอเสียบปุ๊บมันแน่นสนิทปุ๊บมันก็กด มี trigger เหมือนกันนะครับมี trigger เหมือนกันสองตัวนะนี่อ่ะเห็นนะแบบนี้นะครับแล้วก็ยังมีไฟบอกสถานะนะอันนี้ขออนุญาตนะขออนุญาตผมขออนุญาตโฆษณานะครับช่วงท้ายคลิปนะครับตัวนี้คิดว่าหลายคนอยากได้นะครับหลายคนอยากได้ใครเล่น Fortnite นะครับใครเล่น Fortnite หรือว่าเกม เอฟ พี เอส บนอ่า Nintendo Switch สองนะครับจะรู้ว่าแม่งแบบเป็น วิศวกรรมที่ผิดพลาดมากเลยของอ่า Nintendo นะครับ เพราะว่าใครที่เล่นจริงๆนะ ต้องเล่นจริงๆนะ แม่งจะไปเหน็บชาเว้ย เพราะว่ามันมันเล่นทรงเนี้ยมันไม่ได้ มันไม่ได้นะครับ มันไม่ได้เหน็บชาแดกนะครับ วิธีแก้เหน็บชานี่อ่ะผมมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ออกแบบเองทั้งหมด ผมไม่ได้ออกแบบเองนะ ผมรับปริ้นอย่างเดียวนะ บอกก่อนว่ารับปริ้นอุปกรณ์เสริมนะครับอ่ะก็สามารถจ้างได้นะ ตัวนี้อ่าตกอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาหลังไมค์กันนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่มีคนสั่งแล้ว ตอนนี้รอเส้นมา เส้นต่อไปจะเป็นสีดำนะครับ จะไม่ใช่สีเขียวแบบนี้แล้วนะครับ จะเป็นล็อตสีดำหมดเลยนะครับ ก็อ่ะวิธีใช้งานนี่แค่เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะอ่ะเสียบเข้าไปให้มันตรงร่องมันเนาะ อันนี้จะพอดีเลยนะครับ พอดีเลย ไม่ได้รู้สึกว่าจอยคอนอ่ะคูดกับพื้นแต่อย่างใดนะครับ มันจะพอดีพอดีนะ อ่า มันจะ มันจะลึกมันเขาเรียกอะไร มันจะตื้นกว่านิดนึงนะครับ อารมณ์เหมือนกับตัว grip Joy-Con นะ แล้วก็เวลาจับจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ จะเหมือนเมาส์เลย จะใช้ สอง นิ้วก็ได้ จะจับนิ้วเดียวอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเป็น Fortnite อะ trigger มันคือยิงใช่ไหมอ่ะ ก็จะจับอย่างนี้นะครับ แล้วก็มือตรงเนี้ยก็จะมีที่ประคองเนาะ นิ้วโป้งตรงเนี้ยก็จะไม่ต้องรับน้ำหนักมาก อ่ะ สมมุติว่าต้องวางไว้ที่ B ก็จะมีอ่าตัวรับอุ้งอุ้งมือนะครับ อุ้งมือระหว่างนิ้วโป้งเนาะ ช่วยให้มันอ่าช่วยมัน ergonomic มากขึ้น ลดการลดการรู้สึกว่าเป็นเหน็บชามากขึ้น ลดออฟฟิศซินโดรมมากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมใช้แล้วผมรู้สึกได้เลยว่าเหน็บชาไม่กินนะครับ ผมเล่นเป็นชั่วโมง Fortnite ไม่กินนะ ผมมีคลิป test ให้นะครับ แต่เล่นแบบของ Nintendo ธรรมดาปุ๊บยังไม่ทันถึงครึ่งครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ อาการชามือเนี่ยเริ่มมาแล้วนะครับ เต็มเต็มเหนียวเต็มเม็ดเลย แต่พอใช้ปุ๊บอันนี้ปุ๊บอาการชามือหายแล้วอันนี้เป็นตัวสองแล้วนะครับ ตัว วี สอง แล้วเป็นเวอร์ชันสอง แล้วดีกว่าเวอร์ชันหนึ่งเยอะเลยนะครับ เวอร์ชันหนึ่งของผมไม่มีตรงนี้นะครับ ก็เป็นเป็นตัวที่ทดลองปริ้นมาแหละจากหลาย ๆ เว็บนะครับ ก็ตัวเนี้ยสมบูรณ์ที่สุดแล้วผม recommend เลยว่ามันดีที่สุดของของตระกูล ทรี ดี Print นะจำชื่อคุณที่คนที่อ่าออกแบบไม่ได้นะครับ แต่ก็ขอบคุณมากนะครับ ใครที่อ่าอยากจะไปให้ทิปนะครับเขาให้ทิปคนที่ออกแบบก็สามารถไปให้ทิปได้นะเขาเขาเปิดให้ให้รับทิปนะครับเขาแจกฟรีทุกชิ้นแจกฟรีนะครับ ส่วนผมหน้าที่ของผมคือรับปริ้นอย่างเดียวนะ ใครที่ไม่มีเครื่องปริ้นเนาะสามารถจ้างผมทำได้นะครับ อันนี้ก็ตกไม่เกิน สองร้อยแหละใครจะเอาข้างซ้ายข้างขวาพร้อมกันเลยก็ได้ มีทั้งข้างซ้ายข้างขวานะครับ โอเคผมหมดโฆษณาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็วันนี้นะครับ วันนี้ก็สรุปถือว่าเป็นการสรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะสำหรับคนที่ยังภาวะพะวงนะครับภาวะพะวงยังแบบว่าเล่นไปกลัวไปนะ กลัวมันจะหลอนไปนะ เล่นให้เต็มที่ก่อน แล้วก็พยายามนึกซะว่ามันเรื่องแบบนี้มันไม่เกิดขึ้น เรื่องแบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เล่นให้มีความสุข อย่าไปภาวะพะวงมันนะ เราซื้อเกมมาเล่นนะ ไม่ใช่ซื้อมาให้มันเครียดนะ เราซื้อมาเพื่อมาคลายเครียด คุณซื้อมาให้มันเครียดทำไมเราคุณซื้อมาเล่นแล้วคุณก็ต้อง คุณก็ต้องอ่าคลายเครียดกับมันสิ มันเป็นของเล่น มันเป็น มันเป็นความบันเทิงให้คุณเนี่ยไม่ใช่คุณต้องมาเครียดกับมันในเรื่องของการใช้งานว่าเอ้ยฉันเสียตังค์ไปเป็นหมื่นแล้วถ้าเครื่องของฉันมันพังขึ้นมาฉันจะทำยังไงดีแล้วก็หลอนต้องไป test กดค่อยๆเบาๆเบาๆมันไม่ไม่ติดให้คุณหรอกนะมามานั่งกดจับผิดมันไม่ติดไม่ติดให้คุณหรอกนะ เล่นให้มีความสุขครับ สวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยขอบคุณมากครับ กดเลยกดเลยกดเลยได้โปรด please กดเลย